เราไปกินร้านซูชิอ่ะ
ไม่ หนูจะกินส้มตำ
เอ้า
จริงๆก็อยากกินหมูกระทะด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งเจนจะบอกว่าวันนี้เรากำลังจะออกไปข้างนอก อันนี้ก็คือเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ เจนจะพูดเกริ่นกันเลยคือว่าช่วงนี้มันก็เป็นแบบช่วงเวลาแบบใกล้แบบรอบเดือนใกล้จะมา ซึ่งเจนไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนเจนหรือเปล่า เพราะว่ามันจะหิวนู่นหิวนี่แบบหิวแบบใช้คำว่าหิวจุกจิกอะทุกคนแบบหิวมันจะหิวตลอดเวลาแล้วก็อยากกินไปสักอย่าง แล้วพอมันไม่ได้กินนะทุกคนเข้าใจไหมพอมันไม่ได้กินอะมันก็รู้สึกแบบหงุดหงิด แต่นี่คือแบบไม่รู้ใครเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะ อันนี้คือยังไม่ได้เป็นนะ แต่ว่าแค่รู้ว่าเนี่ยว่ารอบเดือนเนี่ยใกล้จะมาแล้วเพราะว่าเริ่มปวดนม แล้วก็หิวแล้วก็นอนอขึ้นเนี่ยนอนอเนี่ยมักจะขึ้นช่วงเวลานี้ด้วยนะ เอาจริงๆ ช่วงเวลาที่แบบปจดใกล้มาเนี่ยวันนี้เจนก็เลยจะเอาตรงเนี้ยมาแกล้งพี่นาโดยการที่แบบเจนบอกพี่หนูอยากกินอันนู้นหนูอยากกินอันนี้อยากกินนู่นอยากกินนี่กินนั่น What the fuck? คือ feel แบบอยากกินอันนู้น พอไปเข้าจริงก็ไม่อยากกิน พอไปอันนี้ปุ๊บอยากกินอันนี้เอาเข้าจริงก็จะไม่อยากกิน feel เหมือนปั่นประสาทพี่นาไปด้วยเนี่ยไปเริ่มแผนของเราเลยตอนนี้พี่นาลงไปรอข้างล่างแล้วเพราะว่าอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก่อน เดี๋ยว EP นี้จะเป็นยังไงให้ทุกคนไปรอดู ไปค่ะ โดนแน่ๆ
A few moments later.
พี่ยังไม่ได้จองโต๊ะนะเราไปกินร้านซูชิอ่ะ
ไม่ หนูจะกินส้มตำ
เอ้าก็เมื่อคืนก็บ่นแล้วเมื่อกี้ก็ก่อนออกบ้านก็พูดอยู่ว่าจะไปกินซูชิ
ก็ไม่อยากกินแล้วไง แต่อยากกินส้มตำมากกว่า
อะไรของเจนเนี่ยปรับอารมณ์ตามไม่ทันแล้วนะ
จริงๆก็อยากกินหมูกระทะด้วย
ทำไมมันเปลี่ยนใจเยอะขนาดนั้นล่ะ
ก็มันอยากกินน่ะ
เจนมันก็ต้องกินไปทีละอย่างนัดกันไว้แล้วแล้วพี่ก็อยากกินอาหารญี่ปุ่นด้วย
แต่ว่าหนูอยากกินส้มตำมากกว่า
กลับบ้านไหม
กลับไปทำไม
ก็สั่งกินคนละอย่างไปเลยแล้วก็พูดแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นไบโพล่าหรือไงยาขาดหรือไง
ก็คนมันอยากกินนะพี่ก็พาหนูไปกินหน่อยไม่ได้หรอ
โอ้
อาหารตามสั่งก็ได้ปะ
เจนเป็นไรเนี่ยอยากนู่นอยากนี่ปกตินี่ชวนกินอะไรไม่ค่อยจะกินพออยากนู่นอยากนี่อยากเป็นร้อยอย่างพอจะอยากนะพออยากจะลดก็โอ๊ยหนูไม่กินอันนั้นหนูไม่กินอันนี้
พี่ไม่เคยเป็นหรอเวลาคนอยากกินอะไรแล้วมันไม่ได้กินแล้วมันก็หงุดหงิดไหมล่ะ
พี่ก็เป็นอยู่นี่ไงพี่ก็อยากกินอาหาร
เอออ่ะหนูก็หงุดหงิดเหมือนกันแล้วพี่จะเอายังไง
อ่ะก็พี่ ก็ตอนแรกเจนบอกกินอาหารญี่ปุ่นพี่ก็ตั้งเป้าแล้วเราก็หวังแล้วฉันก็อยากกินอย่างเงี้ย มันก็หงุดหงิดใช่ไงพอมันไม่ได้อย่างใจมันก็หงุดหงิดเหมือนกัน
พี่จะเอาแต่ตัวเองไม่ได้นะ
อ้าวไม่บอกตัวเองเรามาบอกอะไรพี่เปลี่ยนไป3อย่างแล้วนะเฉพาะนี่ตั้งออกจากบ้านมายังไม่ถึงร้านเนี่ย3ร้านแล้วนะซูชิ ส้มตำหมูกระทะมีอะไรอีกไหมปิ้งย่างไหม MK ไหมหรืออะไร
ไม่อะ
มาชดอยู่ยังจะตอบไม่ทำไม
แต่ก็อยากกินส้มตำอยู่ดีอะ
จอดเคลียร์เลย
เอาจอดทำไมอะ
ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวไปทำธุระอย่างอื่นอีกเดี๋ยวฝนฟ้าก็ตกอีกไม่ได้ทำอีก
ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะเปลี่ยนอะไรอีกไหมเนี่ย
ก็มันอยากกินส้มตำมันจะให้ทำยังไงอะพี่จะให้หนูทำยังไงอะ
อ่ะส้มตำก็ส้มตำไป
เพื่ออะไรก็ไม่รู้หนูไม่เข้าใจเลยที่เวลาตัวเองอยากกินหนูก็พาไปกินที่เวลาหนูอยากกินพี่ไม่พาหนูไปกิน
หนูอยากกินสามอย่างเลยค่ะ
เนี่ยอันนี้เขาเรียกคนเห็นแก่ตัวรู้ปะ
โอ๊ย อันนี้ว่าพี่หรือด่าตัวเองอย่าไปด่าตัวเองเลยเจน เอาส้มตำก็ส้มตำจะได้ไม่มีปัญหาส้มตำคือส้มตำอ่ะ ไป
1 hour later.
ไปลงกินส้มตำ
ไม่
เอาก็พามากินส้มตำในห้างแล้วเนี่ย
ลง เอาไม่เอาหนูไม่ลงหนูไม่อยากอยู่ในห้องแอร์มันหนาวในห้างแอร์หนาว
เอ้าก็ร้านส้มตำมันอยู่ในนี้มันก็กินสบายมันก็มีส้มตำเผื่อจะอยากกินอะไรจะได้เปลี่ยนทีเดียวในห้างนี้เลย
ไม่เอาอ่ะหนูจะกินซูชิ จะกินอาหารญี่ปุ่น
ทำไปทำอะไร
เอาเจน เป็นอะไรเนี่ยทำไมดูหงุดหงิดทำไมดูอยากอันนู้นอยากอันนี้ปกติก็ไม่เห็นจะอยากกินอะไรเลยเป็นอะไรเนี่ย
อ่ะก็ไม่อ่ะก็คือคนไม่ก็คือไม่ไหมพี่จะบังคับให้หนูกินได้ยังไงคือตอนนี้หนูไม่อยากกินแล้วไงเมื่อกี้มันอยากกินแต่ตอนนี้ไม่อยากแล้ว เข้าใจปะ
แล้วเป็นอะไรทำไมมัน กินข้าวก็ทำสร้างสถานการณ์ให้มันดูทะเลาะดูหงุดหงิดดูตึงเครียดได้เลยเนาะ
มันกำลังจะเป็นเมนอะเนาะมันก็อยากจะกินนู่นอยากจะกินนี่แล้วมันเป็นอะไรล่ะ
อย่ามาอ้างเป็นมงเป็นเมนเถอะอันนี้เป็นประสาทแล้วค่ะไม่เกี่ยวกับเป็นเมนแล้วค่ะแล้วก็พาวนมาจอดแล้วเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนร้านตั้งสติอะจะสวดมนต์ก่อนไหมจะตั้งสติหรือจะทำอะไรก่อนไหมมันจะได้มีสติกับตัวเองอะจะได้พี่ก็จะได้ทีเดียว
ก็จะไปกินซูชิ
ไม่ใช่ถึงซูชิแล้วก็แบบเปลี่ยนอีกนะ
ไม่เปลี่ยนจะกินซูชิ
มาขับเองเลยนะจะไปไหนก็ต้องไปเอาไป
โอ๊ยไปเถอะไปอยากกินอันนั้นพี่ตามใจหนูบ้างเถอะ
ก็ตามใจก็พามาส้มตำนะเจน
ก็ไม่กินแล้วไงหนูไม่อยากกิน
โอ้ย
ไป
อีเจ้าแม่บ่อน้ำมันขับรถไปนู่นไปนี่ไม่คิดเลยว่าจะเปลืองน้ำมันหรือไงแม่
ทุกคนตอนนี้ถึงร้านซูชิแล้วเห็นปะ แล้วประเด็นเรื่องของเรื่องคือพี่นาเขาไม่ยอมลงเพราะว่าเขากลัวแบบไม่ชัวร์เจนไม่ชัวร์แล้วงอนด้วยนะให้ทุกคนมาดูงอนด้วยไม่ยอมจบไม่ยอมลง คือหนักเลยอะเหมือนแบบอารมณ์เสีย พี่เป็นไร
จองโต๊ะยัง
จองแล้วไงลงไปจองเมื่อกี้ไง
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนใจนู่นนี่อีก
ไม่เปลี่ยนแล้วจริงๆอันนี้กินไม่โกหกไม่โม้
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะ3 ล้าน 4 ล้านอยู่นั่นน่ะมีอะไรอยากกินอีกไหมล่ะจะได้ทีเดียวจะได้ทะเลาะกันเลยทีเดียวหงุดหงิดทีเดียว
ปัญหาโลกแตกเนาะเรื่องจะกินอะไร
มันไม่ได้เป็นปัญหาโลกแตกค่ะมันเป็นนิสัยค่ะ
มันไม่ใช่นิสัยค่ะบางทีเอาพี่ไม่เคยมี feel หรอเราอยากกินนู่น สมมติอย่างเมื่อวานเราตั้งไว้ว่าเราจะกินอีกอย่างแต่พอวันนี้เราตื่นมาเราก็จะอยากกินอีกอย่างอ่ะทุกคนเคยเป็นปะ
ไม่ต้องมาอ้าง แต่อันเนี้ยก่อนจะสตาร์ทรถก็ไปซูชิก็ยังลันลาพอขึ้นรถอยากกินส้มตำ
ต้องไม่ง้อหรอ
หงุดหงิดด้วยเลย
อันนี้คือใครต้องง้อใคร
มันไม่ได้เกี่ยวกับงอ
แต่ก็วันนี้มาแล้วไงซูชิสรุปกินซูชิจบ
มันดีๆอยู่มันก็มาทำให้หงุดหงิดน่ะ
<laughs> งุนงิดอะไรอ่ะ
ก็พี่เป็นประจำเดือนอยู่ตอนเนี้ยหงุดหงิดไหมล่ะ
เป็นแทนเหรอ
มันเป็นมาหลายวันแล้วไม่ได้มานั่งบอกเป็นประจำเดือนไม่เห็นจำเป็นต้องมานั่งบอกใครเลยโอ้วันนี้ฉันเป็นประจำเดือนนะทำตัวดีๆกับฉันอย่างนี้เหรอ มันไม่เกี่ยวกับประจำเดือนหรอกมันเกี่ยวกับนิสัยส่วนตัว
นี่เดี๋ยว อันนี้ไวยทองวะเนี่ยมาอ้างเป็นประจำดงประจำเดือนอะไวยทองหรือเปล่า
ไปกลับบ้านไปกินข้าวไข่เจียวถ้างั้นน่ะ
ไปลงหนูหิวแล้ว
โอ้โหไม่พูดตั้งแต่ตอนเลี้ยวรถจากนู้นล่ะ เรื่องเยอะไปแวะนู่นแวะนี่ไปหมด
ไปกินกันหิวแล้ว
หิวคนเดียวซะ
<laughs> เร็วเลี้ยงด้วยนะขอบคุณค่ะแค่นี้นะทุกคนไว้เจอกัน EP หน้า
ไปเอาโต๊ะสิไปจองไปสั่ง